สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube ที่น่ารักทุกๆท่านครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านมาดูเจ้า เจ โอ เจ็ด อี คันที่สวยๆจำได้ไหมครับ ที่บอกว่าลูกค้าโนนแดงจะซื้อแต่ว่าสุดท้ายแล้วเป็นของลูกค้าเชียงรายนะครับ อตอนนี้รถประกอบขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอที่จะทำสีที่มาจอดอยู่ที่นี่ไม่ใช่อะไร อู่สีไม่มีที่จอดรถล้นนะครับ ล้น อู่ทำสี มันล้นช่วงที่ฝนตกเมื่อกี้นะครับ ฝนตกมันก็เลยทำให้อ่าอู่ทำสีชะงัก พอชะงักไปปุ๊บ งานก็ล้นมือครับนะครับ โอ้โห ชอบการเชื่อมมากเลย อัดซะแบบหนาปึดเลยอะเชื่อมเต็มนะครับ เต็มหมดเลยนะครับ เชื่อมเต็มหมดเลยครับ ถ้าเป็นผมนี่ขัดทำสีเลยนะเนี่ยไม่โป๊นะ ผมจะเอาแบบไม่โป๊เลยนะครับ เชื่อมเต็มหมดเลย อย่างนี้เนี่ยเขาเรียกว่ารถทำทำรถเนี่ยแหละ อย่างนี้เนี่ยผมชอบนะครับ ด้านข้างเป็นยังไงบ้าง ด้านข้างก็เชื่อมเต็ม ที่เชื่อมไม่เคาะออกเลยนะครับ เชื่อมสวยไว้คันนี้ไหม แต่งงว่าอันนี้ทำไมไม่เชื่อมเต็มวะนี่ครับเชื่อมเต็มครับ น่าจะสตาร์ทติดเนาะเดี๋ยวลองสตาร์ทยกดัมดู กระบะคันนี้สามเมตรเจ็ดสิบนะครับ เจ โอ เจ็ด อี รถลูกค้าเชียงรายครับ สวยมากคันนี้เสียงแบบนี้แสดงว่า remap แล้วโอ้โห ยกดำตรงไหนเนาะ ทีโอหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ นี่ก็ไม่ใช่ พี ที โอ ยังไม่ต่อนะ พี ที โอ ยังไม่ต่อ แสดงว่ามันอยู่แถวหม้อแบบนี้แหละถ้ายังไม่ต่อ น่าจะเป็นเส้นนี้ เออนี่นี่นี่ เส้นนี้แหละ เห็นแล้ว น่าจะน่าจะเป็นเส้นนี้ เสร็จแล้ว เขายังไม่ต่อ โอ้อู่นี้เชื่อมดีนะ เชื่อมสวยอู่นี้ อ่าร้านทำอ่ะรับทำอ่ะ โอ้หอนว่ะวะ เครื่องสวยมากนะครับคันนี้นะ ติดง่ายด้วย โอ้แสดงว่าภายในเขาล้างแล้วนั่นนี่นะ รอไปทำสีแล้วอย่างนั้นน่ะ เกียร์ช้านะครับคันนี้ โอ้ผมดีใจแทนลูกค้าเชียงรายมากเลยคันนี้นะ ได้อู่ต่อที่สวยมากเลย เข้าเหล็กเข้าอะไรสวยนะครับ เข้าเหล็กได้สวยมากเลยครับ ดูการเอาใจใส่การเข้าเหล็ก นี่แหละ ทำให้ลูกค้าอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเอาใจใส่กับลูกค้าเนาะ ทำให้ลูกค้าภูมิใจมันก็จะมีคันที่สองที่สามตามมา บางคันนี้ดูไม่ได้เลย นะครับ หรือว่าคนต่อนี่เมาเหล้าหรือเปล่า เมาค้างหรือเปล่า สวยสวยสวย
ยังไม่เต็มเลย น้องฝนซื้อไปนู่นเลย
หูโชคเต้าแหนบอะไรเขาใส่แผ่นซับหมดนะครับข้างใน หัวช้างคู่นะครับ เชื่อมให้เต็ม
อืม พี่โหน่งยังขอโทษนะ
เต็มทุก ฝีเชื่อมฮะ
พี่โหน่งยัง
เจ โอ เจ็ด อี
ยังอยู่นะไม่ไม่ได้บล็อกนะคะ ไม่มีใครบล็อก
สวยสวยคันนี้สวย ขนาดยังไม่ทำสีก็ ถือว่าโอเคนะ โอเค ชอบอยู่อย่างนี้ชอบอยู่ นะครับ ปกติของผมมันจะมีแต่ตัวนี้เนาะอันนี้เขามีตัวประคองข้างนอกด้วย
ไม่ได้ไม่น่าจะไป
นะครับ ถือว่าช่วย
เป็นงานอะไร
ช่วยไปอีกแรงหนึ่ง
น้ำฝน
แล้วก็เดินด้วยเหล็ก หนึ่ง หนึ่งหนึ่งเซนเลยนะนี่นะ ทำสวยเนาะคันนี้เนาะ อูนี้เนี่ยทำสวยอูต่อเนี่ยอูต่ออูเนี้ย ถ้าผมเอารถมาเนี่ยผมจะไปติดต่อทำที่อูแกนี่แหละ
ขอบคุณทุกคน
ถ้ามีรถมาต่อ
กินเป็นอย่างดีมากเลย
เพราะว่าทางร้านเขาเอารถเอาไปต่อตามอูต่างๆนะครับ เดี๋ยวว่างๆผมจะพาไปรีวิว อูนี้นะครับชอบอูนี้ว่ะ
ไม่อย่าลืมกลับมาค่ะแมนค่ะ
ชอบอูนี้ต่อรถจริงๆ คือมันดูง่ายๆหรอกการเข้าเหล็กสวยเนี่ยเข้าเหล็กเข้าไม้เนี่ยดูง่ายๆเลย ทำสวยมันก็คือสวยนั่นแหละ
แต่คนก็แล้วจริงๆมันมีเยอะ
แล้วทีนี้มันขึ้นอยู่กับช่างทำสี นะครับช่างทำสีนะ
ใจเย็นนะ มีหมอลำมีลุงถัง
เอา เดี๋ยวจะให้ดูเครื่อง
งานจ้า ไฟเข้าวัดได้อยู่ อุบลใช่ไหม
น้ำฝนน้ำซิ่งเด ฮะ
เนี่ย
น้ำฝนน้ำซิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวไปวันที่สามใช่ไหม
ตามงานกันงาน
กฐิน กฐินหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ เนี่ยเครื่องคันนี้มันสวย มันสวยตั้งแต่วันที่ผมมาดูเลยล่ะคันนี้ สวยมาก ไม่ผิดหวังเลยครับรถคันนี้ครับรถสวยแล้วก็ได้ช่างต่อที่ perfect เลย ไม่ผิดหวังเลยครับคันนี้
งานบุญ จ้าไปซื้อจ้ามา งานอยู่ยโสบอก
อืม ของน้ำฝนตั้งหากด้วยเนี่ย
พี่คิดว่างานอยู่บนนะ
เนี่ย
วันที่สามนี่บอกงานอยู่ยโส
โอ้ดีใจกับพี่เขา ได้รถสวย
ไปเยี่ยมเลย
นี่แหละคนที่สั่งตอนนี้เขาก็สั่งรถเกรด เอ เนี่ยเขาเรียกว่าเกรด เอ นั่นนี่นะ ผมจะไปหาที่ไหนเยอะสวยๆอย่างนี้นะ
ไปจ้าพี่โอเคจ้า
แต่แกโจทย์ยากอีกแกมาตอนเดียวอีกเนาะ <laughs> รถ เจ โอ เจ็ด อี ตอนเดียวเหรอ
คุณมานี่แต่หัวเก็บ
เออส่วนมากเขามีแต่นำหัวแคบเข้ามาแล้วแกมาตอนเดียวอีกก็เลยถือว่าเป็นโจทย์ยากสำหรับผมนั่นนะ เอา รอดูได้เลยถ้ามันเสร็จเนี่ยรถคันนี้ ผมจะพาไปส่งที่เชียงราย
อย่ามันงูใส่หัวด้วย
พาเจ๊แอมไปเที่ยวเชียงรายคันนี้แหละ ทุกคนก็จะได้ไปด้วยนั่งรถคันนี้
หาเจนิงบ่
ฮะ
หาเจนิงสิ
นิ่งเลย นิ่งเลย
เนี่ยมันพูดจัง
โอ้ เจนั่นนะเวี่ยงมามา <laughs> เจจูเจยังก่อน
เจนิงเจนิงทางไหน
เจ จักแล้วร้านขายมือถือทางไหนวะ เครื่องสวยครับคันนี้ครับ หัวอะไรก็สวยครับสวยงาม เดี๋ยวจะดำลงให้ดูมันยังมีเสียงเอสเอสอยู่นะเพราะว่ามันเพิ่งต่อมาใหม่ ยังไม่อัดจะระบงจะระบีเลย
อะไรเป็นแฟนไป
คันนี้ผมอยากเอาไปทำสีที่
เออ
อู่เฮียเขียนจังเลยช่างช่างสี
ไปบอกให้เขาผิดกันเกิน
ใคร
คิดแต่ก่อนก็ไม่
หืม
ไม่อยากอยู่แล้วมัน
ใคร
คิดแต่ก่อน
เอา
ผู้สาวบามา
บ่ให้แจ็คหนังช่องสามสิ
ผู้สาวบามา
เดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
แค่ไป
ผมดีใจแทนเจ้าของรถจริงๆคันนี้นะ ซื้อได้ถูกแล้วก็สภาพดีครับ